พบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ นี่วันนี้หนูปายเป็นไง ไม่สบาย ไม่สบาย วันนี้ลาครูนะคะหนึ่งวันไม่สบาย มีแต่คนไม่สบาย อันนี้ล่ะน้องฟุก
สวัสดีครับ อ่าทางนี้สบายดีแต่ว่ามีแผลพี่
แต่ว่า เป็นไรอ่ะ
เตะปูนอยู่ปั๊มน้ำมัน
เอา
<laughs> อยู่ลานจอดรถอ่ะพี่
ทะเลาะกับปูนเหรอ
กำลังจะถ่ายคลิปเลยแล้วทีนี้ไม่ได้มองข้างล่างอ่ะแล้วแบบ
เออ เอาตายแล้ว
เดินไป ปึ๊กตอนแรกนึกว่าเล็บจะเปิดแล้ว
อ่า
ก้มลงไปอ๋อโชคดีไปโล่งใจ
เออ
เล็บไม่เปิดแต่เลือดแตกเต็มเลย
อุ้ย หายไวๆนะ
ครับ
ช่องช่องมีคนติดตามเยอะยัง
ตอนนี้ประมาณสี่พันคน
ว้าว
<laughs>
เก่งจัง ช่องอะไรนะ
ช่องฟุกขวัญใจลำเพลิน Official ครับพี่
อ่า ฝากด้วยนะคะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่ไม่ถึงว่าฝากช่องส้มป๊อกด้วยนะคะ
เอา <laughs> โอ้ช่องพี่ก็คนติดตามเยอะอยู่เด้
โอ้ยเพิ่งถึงหมื่นเอง
น่าเห็นไหมตั้งเยอะ
ยังไงหรอ
แบ่งมาให้หนูสักครึ่งหนึ่ง
เออ เฮ้ยถ้าแบ่งได้เราแบ่งเท่าๆกันได้แล้วนะเออ ปายล่ะ ปายอยู่ช่องอะไร ช่อง
ช่องไปทั่ว
ช่องสอง
<laughs> รับยาช่องสอง
เชิญรับยาช่องสอง
ไปทั่วเลยช่อง
นี่ค่ะ อันนี้คือคนแต่งหน้านอนนะคะ <laughs> หน้านอนคือแบบว่าปกติหน้าสดใช่ไหมอันนี้ อันนี้ก็หน้าสดนะคะ นี่ดูดิ คิ้วนี่เกิดมาก็เป็นคิ้วแบบนี้เลยนะคะ
เป๊ะปัง
<laughs> เออ
พรุ่งนี้จะ วันนี้จะไปเสริมสวย
ซื้ออะไรนะ
วันนี้จะไปเสริมสวยค่ะ
เสริมสวย
พ่อจะพาไปเสริมสวย
วันพรุ่งนี้จะมาไปเสริมสวยที่ไหน ยังไม่รู้เนาะ ไปขัดผิวชวีวันใช่ไหม ไปทำเฮ้ย ถ้าไปทำสีผมเนี่ยจะสวยนะ
ไม่เอา
เฮ้ย เราออกแนวสายฝอ
เดี๋ยวผมพังเดี๋ยวผมพัง ผมแตกไป
อ๋อ บ้าเราอย่าไปเอาสีที่มันฉูดฉาดดิหมายถึงว่าสีน้ำตาลอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาสีดำนี่แหละ
อุ้ย เรามันสายฝอ
เข้ากับผิวไง ดำคือกัน
ฝอฝาไม่ใช่ ฝอฝอ
สีฟ้าขึ้นเวทีเลยเหรอพี่
อะไรนะ
สีฟ้าขึ้นเวทีเลยเหรอ
ผมสีฟ้าเหรอโอ้ยตายแล้ว
<laughs> มันแบบ
อันนี้อันนี้ทำเอง
ชูชาด อันนี้ทำเองเลยพี่
โอ้ย เหรอ
ที่จริงมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ ที่จริงมันเป็นสีฟ้า
เนี่ยนะ แล้วทำไมมันไม่มีความหลงเหลือฟ้าเลย
วัน วันออดิชั่นวันออดิชั่นมันไม่เป็นสีฟ้านะพี่วันออดิชั่นมันมันเป็นสีขุ่นแล้วสีฟ้าขุ่น
อ่า อ่า
สีควันบุหรี่
อ่า
ทีนี้อยู่ไปอยู่มาเลยเป็นทองเลย
เออ ดีแล้ว สีเงินสีทอง
จากฟ้ามาเป็นขุ่นจากขุ่นเป็นทอง
เออ เออ ดูค่ะ อัศเบีย ดูสเบีย ไม่เป็นไร คนป่วยกินได้ คนป่วยก็กินได้เนาะ เออ คนป่วยก็มีปากเนาะ ดูค่ะ อันนี้คืออาหารฟันผุอย่างชั้นดีเลยเนี่ยนะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนาะกับ น้องปายมาอยู่กับพี่ส้มป๊อกวันที่สองแล้วนะคะ ดีค่ะไม่เหงา รู้สึกว่า เออเขาเรียกอะไรนะ มีคนมาช่วย
<laughs> มา
เขาเรียกช่วยเป็นภาระ
มาช่วยเป็นภาระ จากที่ไม่เคยลกก็ลก <laughs>
<laughs> จากที่ อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไร ค่อยบอกค่อยสอนกันไปเนาะ เพราะว่า
แต่ว่าก็เข้าใจแหละเพราะว่า
เดี๋ยวมาอยู่กับพี่เดี๋ยวก็ไอ้นี่
เดี๋ยวก็ดีขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวก็แย่กว่าเดิมไม่ใช่
เอา
<laughs> ล้อเล่น ไม่พี่อะปกติพี่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบเนี้ยบขนาดนั้น แต่ว่า ด้วยความที่แบบว่า พี่ชอบแบบอะไรที่มันสบายตาเนาะ
อะไร
เออ มันก็เลยแบบว่าหยิบแบบอะไรเยอะ
<laughs> หาได้ยากนะพี่
แต่บางที
เพราะว่า
เหรอ
นางขึ้นหลายเพลงอยู่นะ
อ๋อ เข้าใจอยู่เพราะว่าเนาะมันคนมันด่วนแบบว่า กว่าจะขึ้นเพลงหนึ่งกว่าจะหาชุดได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมาวางวางวางเรียงกันก่อน
แล้วไหนจะ
อ่ะจริงๆจริง
แล้วไหนจะเก็บในเวลาก็กระชับอีกใช่ไหม
ๆใช่ เวลามันก็ไอ้นี่
ของหนูนี่เอามา
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเก็บอยู่ดี เพราะว่าถ้าไม่เก็บก็ไม่มีชุดแล้วนะก็ต้องเอาชุดไปใส่ลังอยู่ดีไง ไม่เป็นไรหรอก พี่ชิวๆอยู่แล้ว
นี่ก็บ่นนางหลายรอบนะบอกว่า
อืม
อ่าเวลานั้นน่ะ ชุดนะให้เอาออกมาห้อยเป็นเซตเซตไว้
เออ มันจะได้ไม่หาเนาะ
มันใช่แล้วมันจะได้หายาหาง่ายด้วย
ไอ้นี่วันนั้น วันนั้นนางเอออะไรนะ ชุดมันกลับด้านเนาะ โอ้ยกว่าจะใส่ได้แกเพลงก็จะจบเลย
ใช่มันจะเป็นประมาณ
ไม่มันต้องกลับด้านไว้
ใช่
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะแต่เขียนใส่กระดาษไป เขียนใส่กระดาษว่า เพลงนี้ชุดอันนี้นี่นี่แล้วดึงออกมาเนาะ
ใช่แล้วเอามาห้อยเรียงห้องของหนูนี่เอามากองไว้
คืออะไร
อะไรวะอะไร
ไหนดูดิ
กล้วย
อุ๊ย
มันคือกันไหม
บ่คือกล้วย
อันนี้กล้วยค่ะเขาเรียกกล้วยกวน
กล้วย
ไม่มันรสชาติไม่เหมือนกันอ่ะ
มันเอามันก็กล้วยคนละแบบแหม
อ๋อ อันนั้นกล้วยน้ำว้า อันนั้นกล้วยหอม
เอา
<laughs>
<laughs> มันเอ๊ะแต่ว่าแบบนี้มันไอเขาเรียกอะไรนะแพ็คแพ็กเกจจิ้งมันดีนะ
แต่แต่ว่ามันเป็นกล้วยเลยอะกล้วยแบบกล้วยอ่ะ
กล้วย
อืมกล้วยแบบกล้วยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
เถียงได้ยังสิคืนห้านได้แล้วมั้ง
น้องเอ้ย กินไม่หยุดปากเลยนะคะคนนี้
อันนี้กล้วยหอม
ใช่หรอ
แม่น
ไม่อร่อย
กำลังค้นหา
อันนั้นกล้วยน้ำว้า
มันมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันค้นหาเยอะจัง
นี่ยังอ่ะ
กินกล้วยหอมขึ้นเลย
องุ่น
เอาไหมยังเนี่ย
องุ่นหรือเปล่า
มันอยู่ติดกับใบเตย มันหนาสิรวยเข้ากัน คนอื่นตักแล้วมันอยู่ในกระตะกร้าเดียวกัน
อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้
เปลือก
เผือกเหรอ
โอ้ยไม่เอา
เป็นเผือก
จะหน่อยคน
เอาอย่าไปปาอย่างนั้นสิลูก
อีกสักหน่อยคนไม่ได้ซื้อจะอิ่มนะพี่
เออ <laughs> โอ้ดูชุดชุดข้างหลังพี่ก็ไอ้นี่นะ กินยายังเนี่ย
เอ่อ
อ๋อทำไมไม่กินน่ะ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ ก็น่าน้ำ น่าน้ำซื้อมาละ
น้ำ
ไม่มียา อ้าว แล้วก็ไม่บอกแล้ว
ต่อให้มียานางก็ไม่กินพี่เพราะว่านางกินแค่ดิฟฟี่แบบน้ำของเด็ก
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้า
กินแค่ยาเด็ก
รู้ใจจริงๆ
บังคับเคยบังคับให้กินแต่ซาร่าแล้วเป็นแบบเม็ด ไม่กินซื้อมากินอยู่เม็ดเดียว
เหรอ ฝืนๆหน่อยลูกมันจะได้หาย เราต้องฝืนอะไรที่เราไม่กินนะ
ถ้าเป็นทิฟฟี่นี่กินได้กิน
มันไม่มีใครอยากกินหรอกยาแต่พี่ยังไม่ชอบกินเลยมันขม ถ้ายามันอร่อยเหมือนพิซซ่าพี่กินทุกวันละ
เขาบอกว่าให้กินอ่าคันกินของให้เป็นยาดีกว่ากินยาให้เป็นขนม
<laughs> อืม เดี๋ยวก็หาย เอาถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็ลาครูอะไรอย่างงี้ แต่วันนี้ก็ลาไปแล้วเนาะ
นี่อย่าง mini heart นี่อย่าง
เออ mini heart อีก
<laughs> mini heart นี่อย่างใจถาม
อยู่ๆก็ตั้ง mini heart ขึ้นมานะคะ
ต่างไงดีก็ได้
<laughs>
โอ้ย
ขึ้นเต้ยลาไหมน่ะขึ้นไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็พักก่อน
ลาครูไปแล้ว
อ๋อเออลาลาลาถึงเต้ยลาไปแล้ว
อัน
สู้
เอาชุด เอาชุดสีอันนี่ไหมชุดสีเหลืองเธอไหมหญิง เอามาให้สัญชัยสันสีขึ้นแทน
ๆ <laughs>
เอาวิกมาด้วย
เออนะ
<laughs> ขึ้นแทนนางปายเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมและกันนะฝากช่อง
ขอบคุณครับ ฝากช่องฟุกขวัญใจลำเพลิน Official ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะฝากช่องส้มป๊อกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี